นั่งเป๊ะ เออ สั่งได้แต่ว่า เออ ขี้แตกบ่ นี่ ขี้แตกบ่
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
ในที่สุดก็นอน โอ้ย หัวตก เอาขึ้นไหม เอาหัวขึ้น เอาหัวขึ้นดีๆ โอ้ย ตกจ่อย ไปอาดลาด ไปฟ้องแม่ก่อน เฮ้อ เครียดให้พ่อเชมแล้ว เออ มานอนใหม่ พ่ออันนี้ให้แล้วเร็วๆ พ่อยืดให้แล้วมา เออ ฮู้จักถอยตูด ถอยตูดอยู่ตั๊ว ใส่บนสูงนำ ใส่บนสูง บนสูง บนสูงจ้า
เอาหัวนอนลงมาดิ เออ
เออ อะ เอ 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 เอง เอ โอ ตุ่ม เอ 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 ลงแล้ว หัวลงดินแล้ว
เอาไหม ต้องหาเปรุ่นใหญ่ๆ กว่านี้เด้อ
นี่ล่ะยืดสุดแล้ว นอนดีๆ ขาเอาตูดขึ้นก่อนตั๊ว เออ นั่นละ เออ อู้ ท่านี่แหม อู้ เอา
เอาหัวมาจากพี่ เอา เอ้ย มาสิ
โอ้ยเนาะ เอาไหม เอาไหมลูก เอาไหม เอาไหม คนเก่ง เอาไหม เอาไหม เออ นั่งลง นั่ง อุ้ย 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 พูดอะ ฮู้จักไกวอีกนะ หืม หืม สิเมะใส่ตูนแล้ว เอาไหม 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 อื้อ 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 จะได้ถิ่มแฮงแท้ เอา ออกเบิ่ง พ่อใหญ่เสพออกเบิ่ง โอ้ ตกตะนอ ตีลังกาทวนคลิก ตุ่ม โอ้ย เซ เซ คนอยากนอนแล้ว มันหลับได้บัดนี้ หลับเลย เอ้ย หลับสภาพนี่ซะเนาะ หืม เดี๋ยว
นอนเปลเลย
<laughs> อยากนอนแล้ว ตาเบลอๆ แล้ว
นอนเปล
นอนเร็ว นอนบ่ อย่าดึงมือพ่อไปทางใด หืม ปุ่น ปุ่น ขาหลัง อื้อ อื้อ นี่ เอา เอา
เอามา
เอา เอา เอ้ย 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 ตีลังกาทวน ทวน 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 เออ นั่งหัวพ่อละบัดนี้ เอ้า เออ เออ
โอ้ย
จอมกวนอีหลีเนาะ
พอตีเบพี่แม่คือบ่นอนละพี่บ่นอน
คนนี้หยังมาจอมกวนแท้
หือ ตูดใส่หน้ากันคน
นี่แล้วบ่ตดใส่พร้อมเนาะ ใบข้าว
เอาพออวยก็ได้เนาะ ฟังทีได้หลายทั้งคน
เนาะ อยากนอนเต็งเนาะ เอาเปออกให้แม่ กางเปออกแม่
ตัวฟัง
โอ้ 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 นั่งดีๆ นั่งดีๆ กางเปออกให้ยังว่า เออ เออ คูลู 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 เฮ้ย อะ คูลู คูลู ลูกไผเฮ้ย อะ ลูกไผ ลูกไผ คูลู
มันมื่น
มันมื่น มันไหล
พี่มานอนกลาง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อ่ะ เดี๋ยว
ไว้พอติ ม่วนโพดเนาะ คน คน เอา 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 เนี่ย ของเล่นใหม่แล้วบัดนี้ เอา สิหลับคาตักพ่ออีกบ่ พุ้นอะ พุ้นอะ โอ้ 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 ตีลังกาซะเนาะ ตีลังกาทวนซะเนาะ
นั่งดี
เอาไง ว่าไง แม่ๆ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ <laughs> อนาถถูก็ <laughs> นี่ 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 พ่อใหญ่เสมว่าสิไปตัดหญ้า ปลูกหญ้า ฝนตกเทลงมาจาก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 เลย ลูกสาวก็เลยมีหมู่เล่นเลยบัดตานี้
กระดาษครับพี่
นั่งเป๊ะ นั่งเป๊ะ เออ สั่งได้เถอะวะ เออ ขี้แตกบ่ นี่ ขี้แตกบ่
นอนดี นั่งดีๆ ไหมล่ะ มันก็งวยลงตัว นั่งบ่ดีมันก็ตกตัว เอาก็นั่งดีๆ ไหมล่ะ
พุ้นน่ะ ขา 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 ขาดทะโนปี
มันเหยียบใส่กัน ปลาไฟแดงเลย
นั่น เบิ่ง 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 เบิ่งมือหน่อย ดึงพ่อลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
นอนดีกว่า นอนดีกว่า
นี่ นี่ บรรยากาศดีน่านอนจ้า นี่ นี่ นอนบ่ได้ มีคนกวน อย่าหวังว่าสินอนได้ เออ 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 ขาของเปละบัดนี้ เอา เอา เอาเถอะ เอา หัวทิกทวน เออ คนกวยพ่อเพิ่น เอ เอ เออ ไอ เอ เออ <laughs> เออดะ เออดะ อา เอ เอ นอนซะพ่อ อีหล่าสิกวย เออ <laughs> บ่แม่นพ่อกวยลูกเด้อ ลูกกวยพ่อ เออ กวยดีๆ กวยดีๆ เอา มันไปตาเข้าได้อีกบ่ เอา มันไปตาเข้าได้จักคนบ่ เอา เข้าได้บ่ เอา อุ้ย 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 เอา หืม หืม ม่วนละบัดนี้ ม่วนละบัดนี้ เออดะ เออดะ อะ เอ เออ เอ เอ นอนพ่อนอน เออ นอนพ่อนอน เออ เสร็จเลย อ้าว พ่อหลับแล้วบัดนี้ เอา พ่อนอนได้ละ พ่อหลับละ มึงตีนจิกเปไว้ เบิ่ง เบิ่ง เหยียบ เหยียบ นอนเต็ง ทับไว้ เต็งเลย ลุกบ่ลุก ปลุกพ่อลุกเร็ว พ่อสิลุกบ่ พ่อสิลุกมาเล่นนำอีหล่าบ่ จับขายกขึ้นเลย เข้า จับขายก มึง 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 คุม คุม คุมดึงนิ้วโป้งเขา อะ จักกะจี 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 เออ อะ จักกะจี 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 เออ ยกขาขึ้น จับยกขาขึ้น ตีลังกาทวนนะ เอา เอา คลิกทวนเลยนะ โย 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 <laughs> เซ่ เซ่ โอ้ยเนาะ โอ้ย
มานอน มานอน
ไป ไป ขึ้นไปนอนให้เขาเร็วๆ เร็วๆ ไป เอ๋
นอนเลย
อู้ อู้ อู้
นอนดี เป็นยังหัวนี่โป้พ่อเลย
โอ้ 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 ของออยบ่ สะใจเด้ ใบข้าววะ นี่ นี่ สะใจเด้ เอาพ่อลงเปได้นี่ เอา เจ้าของสิเอาขาออกจากเปได้บ่ล่ะบัดนี้ เอา เอา เอา
<laughs>
ม่วนเนี่ย ของเล่นแบบใหม่ละม่วนเลย
พอสินอน
โอ้ โยโห ฮิวติ
หลับบ่นอน พอสินอน
จ้างกะสิได้นอนเด้อ เพิ่นนอนอิ่มแล้วเด้ เพิ่นน่ะกวนคนได้บัดนี้ บรรยากาศดี น่านอน แต่หนูนอนอิ่มแล้ว หนูก็เลยจะกวนพ่อ
นอนมา มา มา
นอนบ่ นอนบ่ ยกออกเลย เอา นวด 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 เออ น่ะ นวด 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 <laughs> สูญพันธุ์
มันสิสูญพันธุ์
คือเล็งห่วงดีแต่ว่า
มันจะสูญพันธุ์ได้นี่ เอ้ย จะสูญพันธุ์ กอดแขนพาไปใส่ ฮะ กอดแขนพ่อหยัง
ดึงแขนพ่อสิพาพ่อไปใส่
ไปใส่
นั่งแล้ว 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 ไปจั่งใด ดากลุย <laughs> โอ้ย จัดการเลย ดำลงเลย เขาดำลงเลย ดำลง ดำลง ไปแบบใดน้อ บู๊ย ย่างข้ามเสยมา <laughs> นี่ <laughs> นี่ นอนเต็งไว้เลย สินอนทับไว้เลย ติ
แอปเปิ้ล ชู แอปเปิ้ล ชู แอปเปิ้ล ชู
เอา สินอนแบบใดนั่น เอา ทับขาเจ้าของ เอา นอนแบบใด เอา เพิ่นอาศัยว่าเพิ่นสิเอาหัวหมุนพ่อเพิ่น เบ้ย พุ้น พุ้น โอ้ย ฮักกันแฮง เอ้ย ฮักเขาแฮงหลาย เออ ฮักเขาแฮง เออ อื้อหือ อื้อหือ กอดไว้นำ เอาขากอดไว้นำ เอาขากอดไว้ เอาขากอดไว้ นอนเฝ้ากันอยู่นั่นล่ะ บรรยากาศดี เออ เออ เอา เอา ลุกบ่ได้ <laughs> ลุกบ่ได้ ขาคาเป เอา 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 <laughs> ว้า เก่งแต่ว่า ดื้อลุกจนได้ ท่านั่งแหม สิหลับเลยมัน นอนกอดเอวเขาไว้อีก เออ งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ แม่ๆ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ กดแชร์กดไลค์นะคะ เจอกันใหม่จ้า เด็กน้อยคาบเปแล้วเบิ่ง